ไปดูราชบุรีกันหน่อยค่ะ ไปดูการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านที่ดูเหมือนจะร้อนแรง เพราะว่าหนึ่งในผู้สมัครรับเลือกตั้งค่ะ จู่ๆก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเธอ เธอเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
อืม
รถที่เธอใช้ปรากฏโดนเผา
โอ้
โดนเผาสาเหตุเพราะไม่รู้ว่าเป็นการติดหมายเลขผู้สมัครไว้หรือเปล่า แล้วไม่พอใจถูกเผาจนเสียหาย
อืม
ดูจะร้อนแรงดุขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน สภาพกระบะของคุณสุนีค่ะ ชาวบ้านที่ตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรี คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเบอร์ติดนะแต่จริงๆมันมีร่องรอยถูกไฟไหม้นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
ครับ นี่ไง
คือจอดอยู่ในบ้านพักแท้ๆนะ คุณสุนีบอกว่าเธอมีอาชีพขายถ่านเมื่อวานประมาณตีสี่ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด และมีคนตะโกนว่าไฟไหม้รถ ออกไปดูก็เจอว่าไฟกำลังลุกไหม้กระบะอยู่นะคะ ช่วยดับไฟแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ทัน
อืม
ก็ความเสียหายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละ แต่ถามว่าสาเหตุการวางเพลิงครั้งนี้เกิดจากอะไร เธอบอกเป็นไปได้ไหม เธอเพิ่งจะนำหมายเลขผู้สมัครของหลานสาวที่ลงสมัครรับเลือกผู้ใหญ่บ้านมาติดที่รถด้านหน้านี้ค่ะ
อืม
เพื่อช่วยหาเสียง แล้วก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวอะสิ มันมีคนส่งข้อความมาข่มขู่ด้วยว่าให้ถอนตัว
โอ
ก็เลย้โยงกันว่าไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะ ทีนี้ไปถามคนที่เป็นผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านโดยตรงชื่อคุณสุภัตรา เธอก็เชื่อว่ามีคนเนี่ยตั้งใจวางเพลิงเผารถแน่นอน เพราะต้องการข่มขู่ให้เธอกลัว จะได้ถอนตัวจากการลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านครั้งนี้
อืม
แล้วก่อนรถจะถูกเผาก็ตามข้อมูลเลยค่ะว่ามีคนส่งข้อความมาข่มขู่ให้เธอถอนตัว หลังจากที่รถโดนเผาไปแล้ว ก็ยังมีการส่งข้อความมาในแชทของ Facebook อีก บอกรถถูกเผาแล้ว ต่อไปจะเผาบ้าน
โอ้โฮ
อือหือเธอยืนยันว่ายังไงก็ไม่ถอนตัวแน่นอนนะคะ และเธอฝากไปยังคนที่ทำว่าถึงแม้เธอจะเป็นผู้หญิงแต่ขอสู้ต่อให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจดีกว่า ซึ่งตอนนี้เธอไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันมีแชทมาข่มขู่ก่อนให้ถอนตัว
อืม
แล้วก็ส่งมาทางพ่อ พอหนูบล็อกเสร็จก็ส่งมาทางพ่อให้ให้ถอนตัวบอกลูกมึงให้ถอนตัวซะ
อืม
พอส่งทางพ่อเสร็จก็ส่งให้น้องสาว แล้วก็ส่งให้แฟน
อืม
ถ้าไม่อยากให้มันตายให้ถอนซะ แล้วพอตกตีสี่รถก็โดนไหม้เลย
อืม
แต่กองพิสูจน์เขาบอกว่ามันเป็นการวางเพลิง
อืม เรายืนยันว่าเราจะไม่ถอนตัว
ไม่ถอนค่ะ
อืมอยาก
ยิ่งสู้เลยค่ะพี่
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้ไหม
อยากให้เร็วๆเลยค่ะพี่ เพราะว่าเนี่ยมันมันพอเผาเสร็จแล้วอ่ะ มีทักมาอีกบอกว่าเผารถไปแล้วคันหนึ่งมึงอยากจะให้กูเผาบ้านอีกไหมถ้ามึงไม่ถอน
ฝากบอกอะไรกับคนที่มาทำรถไหม
หนูเป็นผู้หญิงนะพี่ เราก็ต้องสู้กันดำแมนแมนอะหนูหนูใช่
อืม
ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินดีกว่า ไม่ใช่มาเล่นกัน
เบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองราชบุรีไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ โดยรอบชุมชนในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่รถถูกเผา แต่ทีนี้กล้องวงจรปิดที่บ้านน่ะมันไม่สามารถใช้ได้
อืม
กล้องนี้มันเสีย้ค่ะ
โอ
เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบกล้องโดยรอบนะ หาตัวคนก่อเหตุมาสอบสวนกันต่อไปค่ะ